Hello สวัสดีครับมา ตอนกับ The Amazing Spider-Man นะครับ part ที่แล้วเราช่วยคนแล้วเราก็หลุดไปนะครับ เพราะว่าไม่ทราบเหมือนกันเกมอยู่ดีๆมันมีปัญหามาอยู่ดีมันก็ตัดไปเลยนะครับ มา part นี้เราจะมาช่วยคนกันต่อครับเป็น part ที่สอง ลุย การเป็นคนดียังไม่หยุดนะครับ เป็นคนดีแล้วต้องเป็นให้ดีนะครับ เป็นไม่ดีแล้วก็ไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่นะครับฮั่นแน่ ไปครับ part นี้ต่อ เฮ้ย อยู่ไหนวะ ทำอะไร อยู่ไหนอะ เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอตัว ฮึบเยี่ย นี่ไง เอ้ย เอ้ยเยี่ยเยี่ย โอ้ วู้ฮู้วู้ ยิงใหญ่ เคกโล อ่าไม่ธรรมดา ไปละ
One for the collection.
เดี๋ยวก่อนนะไปไหนต่อดี อัพพลัง ยังอัพไม่ได้ไม่ต้องอัพ เหลือให้ช่วยอีก งั้นเราไปช่วยคนตรงนี้ก่อนดีกว่า ไป โอ้ จะเป็นคนดีครับ ลุย โอ้โห ไหนวะไหนวะ เจอแล้ว ฮึบ
You are required to leave the area
You gotta let me help you.
ไป
and report to the nearest medical station if need be.
ไป อึ๊บ สถานพยาบาล สถานกักกันโรค ถึงแล้ว โอ้ ไม่ไกลนี่หว่า ฮึบ อ่ะโอเค
Maybe more.
That was quite a roller coaster ride.
โอ้
Thank you, Spider-Man.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร หน้าที่นี้ มีไม่กี่คนที่ทำกันได้นะครับต้องพระเอกเท่านั้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนนึง ตรงนี้ ฮึบ ว้าว อยู่ไหน ลงมากลางถนนนี่แหละ เดี๋ยวก่อนหาคน ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Everybody, leave the area
Just stay there, okay?
โอเคไป
Come in peace.
ถ้าประชาชนจริงๆที่เขาเห็นเขาอาจจะบอกว่าสไปเดอร์แมนไปรักษาตัวเองก่อนเถอะ สังเกตได้จากชุดนะครับ เละมาก ภารกิจต่อเนื่องมาตลอด
Slow down! We're almost there.
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้
Off to quarantine you go.
โชคดี ภารกิจต่อไป นี่เลยช่วยคนต่อ ไป
Not the most relaxing journey, but it saved my life.
คนมันติดเชื้อกันเยอะนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์ที่เรา อยู่ในออสคอปเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะเราไม่สามารถหยุดพวกสัตว์ประหลาด
Not on my watch.
ได้ แล้วแถมแฟนเราจะต้องเจ็บตัวอีกติดชงติดเชื้ออีก ไป อีกหกร้อยเมตร สังเกตเมตรได้แค่ได้จากตรงด้านล่างนะครับ มุมขวาล่างจะมีตัวเมตรบอกระยะการเดินทางนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว มาช่วยแล้ว
Stay out of the marked perimeter.
There.
ไป
This is a conflict zone.
Here, let me help you.
I feel so weak.
ฮึบ โอ้โห พัน พันเมตรเลยเหรอ พันสามร้อยโคตรไกลอ่ะ
Oh, I'm dizzy.
Uh, no drooling on the suit, please.
<laughs> เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Don't bite the hand that swings you.
เออ โอ้โหมันเส้นทางมันไกลมากเลย เป็นคนดี เราต้องไม่บน
Huh.
เอ้า
Don't have the strength.
ระยะมันหลอกเรานี่หว่า
It'll be over shortly. Trust me.
มันคือระยะของคนนี่อะไรกันแน่วะ นี่ไง มันโฟกัสระยะของอะไรกันแน่วะ
You doing all right, Spider-Man?
ไป เออ อึบ
They can't outrun me.
Spider-Man.
อึช ฮู้เอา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 ติดติด เออ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ไม่ถึงง่ายๆว่ะ อือ อึบ ไหนล่ะ ยังไม่ถึงอีก มาแล้ว
If you're not in an intervention team, you're requested
ฮึบไป
This one needs help, and fast.
to move out of the area.
ดวนดวน เยี่ย
Is that fun for you?
อือ
I'm taking you to the hospital.
โว้เดี๋ยวชน
That is so cool.
อือ เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยแทนสไปเดอร์แมนนะครับตอนนี้ ต้องช่วยคนแล้วคนเล่านะครับ การเป็นซูเปอร์ฮีโร่นี่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
Just a little longer. We're almost there.
อีกไม่นานหรอกเราจะถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว
Is that fun for you? Hold on tight. Ah, not that tight.
อึ๊บ
Ted, be careful with that one.
ไป
Pretty sharp nails, if you ask me. Ugh,
ไป
solid ground.
อีกกี่คนวะเนี่ย อีกสองคน อีกสองคนครับ ไปด้วยความรวดเร็ว นั่นไงเห็นแสงอยู่ลำไร ว้าว นั่นไงอยู่ข้างหน้า
I'm on my way.
ของไม่ว่างเก็บ เก็บสักหน่อยก็ดี เก็บสักหน่อยก็ดี
This is great.
เออ นั่นอะไรอ่ะ ไปเก็บ อึ๊บ
Hmm, interesting.
เย้ แสงไฟอยู่นั่น อึ๊บ ไปด่วนด่วนเลยด่วนเลยด่วน
Report to the command center for missing persons or
เลย
Just gonna bring you to the hospital.
anything non-medical related.
Trust me.
ไป
Help me, please!
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย มุ่งมั่นช่วยคนอย่างเดียวเลย Let's go มีของ เก็บของก่อนนะจ๊ะ Comic Book Unlock เออ เอาหนังสือการ์ตูนมาทำไม โอ้ วู้ฮู้ โอ้ย เมืองมัน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
Here we are.
ไปคนสุดท้าย ไป let's go
Thank you, Spider-Man. I just... I just threw up in my mouth.
อืม เดี๋ยวไว้ขอบคุณทีหลัง ตอนนี้ไม่ว่าง โย่ วู้ฮู้
They can't outrun me.
มีภารกิจจับโจรอยู่ทางด้านขวานะครับ เดี๋ยวส่งคนอะไรเรียบร้อยก่อน เยี่ย โอ้โห วู้ฮู้ มันทำฉากและเกมได้ดีมากเลยอะ ถึงแล้วเจอแล้วไป
Please refrain from helping the injured.
This one needs help, and fast.
ไปด่วน คนสุดท้ายที่ติดเชื้อ ที่มีให้เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคนสุดท้ายที่ติดเชื้อ ว้าว ลุย อึ๊บ ไกลเหลือเกิน
Huh. I don't have the strength.
Hang in there. It's almost over.
อดทนไว้ใกล้ถึงแล้ว ว้าว ยังอีกยัง
I'm gonna puke all over your nice costume.
Uh, no drooling on the suit, please.
พูดคำเดิมนี่ว่าสไปเดอร์แมน โอ้โห
Handle with care.
หัวมงกับหัวม ง
I'll go check if there are more of them.
เรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเรา ไปช่วยคนตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวมา ล่าโจรตรงนี้แล้วก็มาถ่ายหนัง
Spider-Man.
ไป ไปจับโจไปจัดการช่วยคนก่อนให้เรียบร้อย จะได้หมดกันภารกิจช่วยคนก่อนจะไปรับ quest หลัก quest หลักเอาไปเอาไปไว้ part หน้าด้วยกัน สอง part นี้เราจะ ช่วยคนอย่างเดียว ที่จริงก็จะช่วยคน part เดียวนั่นแหละแต่มันหลุด
Spider-Man!
อย่าถือสากันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ใช้โน้ตบุ๊กเล่นวันดีคืนดีมันก็จะดับของมันเองนะครับ ไป เยี่ยสไปเดอร์แมน ไกลมากบอกเลย
Now I know what they're up to, they won't know what's coming.
ไกลถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วโว้วฮึบ
Whoa! Yeah!
I feel out of sorts.
Go make that punk regret
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิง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 ใหญ่
Well, well, well.
ยิงใหญ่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 
The hits keep coming!
เอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยนี่ไงทีละคนทีละคนทีละคนเอ้ย
Here's some more hurt.
อึ๊บ นี่ไง
Hurts me more than it hurts you.
หักหลังแล้วก็ยิงซะเรียบร้อยภารกิจต่อไปไปจับโจรไปละโชคดีไม่ต้องมาขอบคุณไว้ที่หลังเฮ้ยเฮ้ยมีของเต็มเลยนี่อะไรอ่ะ
Knowledge is power.
นั่นก็หนังสือ
Okay, give it to me.
อะไรวะทำไมมันเยอะอย่างงี้วะอึ๊บ
Okay, that'll do it.
โอ้โหสามสิบหน้า
Oh yeah.
หมดยังเนี่ยเอ้ยไป
I should get a subscription.
ยี่สิบทับสามสิบเออเฮ้ยมีแสงไฟจากคอปเตอร์นี่มันเริ่มมืดแล้วเนี่ย
Another clipping for my scrapbook.
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโว้ sniper งั้นเหรอ sniper งั้นเหรอโว้นู่นก่อนฮึบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักไกลเกินฮึบนี่ไงเจอตัวเอ้ย
You're going down!
โอ้
Guess I was a little cocky.
โอ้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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้โหไอพวกนี้มันมาซุ่มสอยเราขนาดนี้เลยเหรอวะ
That's what I'm talking.
อ่ะเจ็บ ไหนวะ อ้าวมันอยู่ไหนแล้ววะ โอ้หาไม่เจอ โถ่เอ้ยจะมาตบมันซะหน่อย แค่หนีไปตั้งหลักนิดหน่อยหายเลย ไป ไปจับโจรต่อ ใจเย็นใจเย็น ทีละคนทีละคน
Not on my watch.
นั่นไงแสง ว้าว วู้ฮู้ เจอแล้ว เกาะรถตำรวจไปเลย รับ quest เฮ้ย มันจะฝ่าด่านตำรวจเว้ย อ้าวมันไม่ฝ่า อ้าวได้ข่าวว่ารถแรงเนี่ย โอ้ลูกซอง โอ้ โอ้ฮึบ เกาะเลยเกาะรถเลย มา เหี้ย อะไร อะไร ยิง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  ปึ๊บหลบลูกซอง ทีนี้แค่นี้มันก็ไม่รอดแล้วแหละ
My aunt drives better than you.
เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวไปดูผลงานตัวเองหน่อยดิ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่ถ่ายรูปผลงานตัวเองเอ้ยไม่สวยตรงนี้ ถ่ายรูปผลงานตัวเองนะครับ แชะ
Sometimes I even amaze myself.
เรียบร้อย ถ่ายแล้วเซฟด้วย อ้าว
Huh, I should get a subscription.
ต่อไปภารกิจ ถ่ายหนังสไปเดอร์แมนนะครับ ก่อนจะตัดคลิปไปขอทำคลิปนี้ก่อน ว้าวนั่นไง ฮึบ เก็บ
Look what we got here.
ว้าว
Here, Web Slinger, I got something for you.
นั่นไงนั่นไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มารับภารกิจกันเลย ถ่ายหนังสไปเดอร์แมน ที่จริงก็คือ ถ่ายชีวิตสไปเดอร์แมนนะครับ report
Got something new for you, Spider-Man.
โอเค
How would you feel about some race challenges?
พร้อม
Don't answer that. Your feelings are not important.
อึ๊บ
What is important is you get your butt over here right now and shoot.
ไหนวะ
You deserve to have the word man in your name.
อ้าว เวลามันเดินตลอดนี่ หว่า ฮึบ ฮึช
Hey, what's the matter with you?
โย
Stupid?
โอ้ ไหนวะ เอาเอาเอา
Can't handle it?
เอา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  คราวที่แล้วเรายังเป็นคนถ่ายอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เรายังโดนถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมอันนี้กลายเป็นเราต้องมาไปเองวะ เออ
That's it. Keep at it.
ฮึบ โอเค ดีนะมันยังเพิ่มเวลาให้ เยี่ย สวยงาม
No sweat.
เย่ โอเค อ่ะตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อจะมีถ่ายหนังอยู่นะตรงนั้น ภารกิจถ่ายรูป โอเคงั้นเราก็ต้องไปภารกิจหลักแล้วตอนนี้ แล้วก่อนจะไปภารกิจหลัก เราก็ต้องจบคลิปก่อนนะครับ ลืมว่าจะพูดอะไร โอเค เย้แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าตอนนี้ ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ